ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รัก แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะยังคงปรากฏอยู่ในความคิดและจิตใจของหลายๆคน ความชัดเจนมากมายยังคงปรากฏอยู่ทุกๆวัน ผู้คนธรรมดาที่ใช้ชีวิตธรรมดาต่างตื่นตัวกับความจริงที่ว่าโลกเป็นมากกว่าสิ่งที่พวกเขาถูกสอนและเชื่อมามาก พลังงานแสงความถี่สูงที่เข้ามากำลังนำทางผู้ที่เปิดกว้างไปสู่การตรวจสอบความเชื่อส่วนบุคคล และเป็นที่ยอมรับทั่วโลกอย่างซื่อสัตย์และไร้อัตตา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาได้ตระหนักเป็นครั้งแรกว่าสิ่งที่โลกมองข้ามไป ว่าเป็นเรื่องจริงและถูกต้องนั้นไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อบุคคลจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆตื่นขึ้นสู่จิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน กลุ่มสากลก็เริ่มสะท้อนกลับโดยอัตโนมัติในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งในทางกลับกันก็ช่วยให้ผู้ที่เปิดกว้างสามารถเข้าถึงแนวคิดเกี่ยวกับความจริงได้ง่ายขึ้น ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มตระหนักถึงข้อผิดพลาดที่เป็นรากฐานของกฎ กฎหมาย คำสอน ซึ่งมีพื้นฐานมาจากการแยกจากกัน และได้ปกครองจิตสำนึกของโลกมาเป็นจำนวนยาวนาน สิ่งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จ และได้รับประโยชน์จากแนวคิดเรื่องการแบ่งแยก ทำให้พวกเขาส่งเสริมกิจกรรมและข้อมูลที่ทำให้เกิดความกลัวมากขึ้น ความเชื่อในการแยกจากพระเจ้า ผู้คน สัตว์ พืช และชีวิต ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ถือเป็นสภาวะของการสะกดจิต โลกเป็นจักรวาลของจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่กับบุตร และธิดาของพระเจ้า แต่เมื่อตีความผ่านจิตใจที่มีเงื่อนไข ด้วยความเชื่อในความเป็นทวิภพ พลังสองประการ และการแยกจากกัน มันเผยให้เห็นถึงประสบการณ์ของความดีและความชั่ว ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นตัวแทนของแนวคิด โลกเป็นการแสดงออกที่สมบูรณ์แบบของความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจของพระเจ้า เช่นเดียวกับที่แต่ละคนเป็น แต่เมื่อโลกถูกตีความผ่านจิตสำนึกสามมิติ ผู้คนส่วนใหญ่จะมองเห็นและสัมผัสได้ผ่านสภาวะภาพลวงตาสากล บ่อยครั้งผู้ศึกษาความจริงที่พัฒนาแล้วสบายใจในจิตวิญญาณพบว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปและไม่มีอะไรรู้สึกเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าเทคนิคพยายามแล้วเป็นจริงสำหรับการตั้งศูนย์กลางดูเหมือนจะไม่ได้ผลอีกต่อไป ไกด์ดูเหมือนจะไม่ตอบสนองอย่างพร้อมเพรียง การไกล่เกลี่ยอาจรู้สึกแตกต่างออกไป ว่างเปล่า การปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่คุ้นเคย ได้รับการยอมรับว่ามีพื้นฐานมาจากการแยกจากกัน และดูเหมือนว่าการขจัดพลังงานเก่าจะกลายเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณเบื้องต้นของคนคนหนึ่ง นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการบ่งชี้ถึงการสำเร็จการศึกษาไปสู่สภาวะจิตสำนึกใหม่ ซึ่งไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เคยใช้ได้ดีอีกต่อไป วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ คือการเดินทางผ่านช่วงชีวิต และสภาวะจิตสำนึกต่างๆมากมาย ซึ่งมักจะเริ่มต้นด้วยการบูชารูปเคารพ จากนั้นก็เป็นลัทธิ จากนั้นก็ไปสู่การจัดตั้งศาสนา ทั้งตะวันออกและตะวันตก จากนั้นก็ไปสู่อภิปรัชญาและสุดท้ายคือเวทมนต์ ซึ่งแต่ละศาสนาคงอยู่ชั่วชีวิตหรือหลายชั่วอายุคน อภิปรัชญาเป็นแง่มุมหนึ่ง ของการเดินทางทางจิตวิญญาณ แทบทุกครั้ง แต่เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ มีพื้นฐานมาจากความต้องการแก้ไข เยียวยา หรือเปลี่ยนภาพแย่ๆ ให้กลายเป็นภาพที่ดี โดยเชื่อว่าคุณแยกจากกันและต้องทำบทสวดมนต์พกพา คริสตัลนี้ หรือคริสตัลนั้น ใช้น้ำมันนี้ หรือทำพิธีบางอย่าง เพื่อจะได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถให้สิ่งที่คุณแสวงหาได้ เพราะมันอยู่นอกตัวคุณ พวกเขาสามารถและช่วยเหลือได้ เพราะพลังงานของพวกเขาสามารถสะท้อนและปลุกพลังเดียวกันนี้ที่มีอยู่ในตัวคุณแล้ว นักเรียนแห่งความจริงจำนวนมากติดอยู่ในช่วงเลื่อนลอยของการตื่นรู้ เพราะเทคนิคต่างๆมักจะได้ผลและให้ความรู้สึกถึงความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณ มีจุดหนึ่งที่ผู้แสวงหาความจริงอย่างจริงจังทุกคนจะต้องละทิ้งการปฏิบัติเหล่านั้น ซึ่งเชื่อว่าจำเป็นสำหรับการติดต่อกับพระเจ้า และยอมรับความเป็นจริงของความเป็นหนึ่งเดียวกัน หลายคนศึกษาและเข้าใจว่าตัวตนที่แท้จริงและจิตวิญญาณคือจิตสำนึกของพระเจ้าที่แยกเป็นรายบุคคล แต่อัตตาของตัวเองโน้มน้าวให้พวกเขาละทิ้งข้อมูลนี้ไปจากความเชื่อที่ว่าการดำเนินชีวิตตามความจริงนั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับนักบุญ แต่ทำไม่ได้และไม่สามารถบรรลุได้สำหรับคนทั่วไปทุกคน หลายท่านเตรียมพร้อมทางจิตวิญญาณที่จะก้าวเข้าสู่ระดับอาถรรพ์ ซึ่งไม่เหมือนพระภิกษุในจีวรนั่งสมาธิตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน แต่เป็นการใช้ชีวิตแบบธรรมดาจากจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียวกัน สามารถทำได้ หลายคนทำได้แล้ว และอีกหลายคนกำลังฝึกฝนอยู่ เหตุผลหนึ่งที่คุณอยากอยู่บนโลกในเวลานี้ก็คือ พลังงานความถี่สูงที่ปรากฏเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของโลก เปิดโอกาสให้บุคคลสามารถขึ้นสู่จิตวิญญาณในขณะที่ยังคงอยู่ในร่างกาย พวกคุณหลายคนได้บรรลุสภาวะของจิตสำนึกที่เตรียมพร้อมที่จะก้าวไกลกว่าอัตตาและพร้อมให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตของระบบไอทีในรูปแบบและผ่านทางคุณ เป็นการละทิ้งความพยายามอย่างต่อเนื่องในการแก้ไข เปลี่ยนแปลงเยียวยา เคลียร์หรือลบรูปลักษณ์ส่วนบุคคล หรือรูปลักษณ์ภายนอกด้วยสภาวะจิตสำนึกที่ตระหนักว่าสิ่งใดที่ต้องแก้ไขและเยียวยานั้นไม่ใช่ความจริง พระเจ้าทรงแต่งตั้งหรือค้ำจุน แต่เป็นการสำแดงความเชื่อในการแยกจากพระเจ้า คือการมีความกล้าที่จะยอมจำนนต่อสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว และปล่อยให้ไอทีเป็นซัพพลายเออร์ ผู้นำทาง ผู้ปกป้อง และครูของคุณ คุณไม่สามารถและจะไม่ได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆ ที่มีอยู่ภายในตัวคุณ หากคุณเชื่อมต่อกับสื่อเทคโนโลยี หรือกิจกรรมภายนอกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน อัตตา ความรู้สึกของตัวเองที่รู้สึกแยกจากพระเจ้า จะอยู่ตรงนั้นเสมอ เพื่อบอกคุณว่าต้องทำอะไร เมื่อใด และอย่างไร ด้วยเสียงที่อยู่เหนือเสียงอันเงียบงันภายใน นี่คือสาเหตุว่าทำไมการมีความเงียบ การทำสมาธิในแต่ละวันจึงเป็นเรื่องสำคัญ จนกระทั่งมันกลายเป็นสภาวะ สติสัมปชัญญะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ เป็นกระบวนการไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะเปลี่ยนจากคำแนะนำที่คุ้นเคยของอัตตา ไปเป็นการฟังและไว้วางใจ จากภายใน คุณใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ที่มีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดี มาหลายร้อยช่วงชีวิต โดยที่อัตตาเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นของการอยู่รอด อัตตาทำหน้าที่ได้ดีในสภาวะการรับรู้ก่อนหน้านี้ และยังคงให้บริการอยู่ทุกวันนี้บนโลก แต่อัตตาสามมิติพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะเป็นกำลังหลักที่นำทาง และทำให้คุณสบายดี ผ่านวิธีแก้ปัญหา ความคิด การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ที่ทำงานได้ดีในสภาวะจิตสำนึกก่อนหน้านี้ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสามารถล่าช้า เพิกเฉย ปฏิเสธ และต่อต้านได้ แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะความเป็นจริงคือ พระเจ้าองค์เดียวที่สำแดงตัวตนของท่านว่าเป็นรูปแบบและความหลากหลายที่ไม่มีที่สิ้นสุด ระยะเวลาไม่มีอะไรอื่นเป็นคุณที่ได้ทำงานหนักศึกษาฝึกฝนและแสวงหาพระเจ้าผ่านการฝึกฝนความเชื่อและศาสนามาตลอดชีวิต ได้พัฒนาและพร้อมที่จะก้าวไปสู่เวทมนต์การตระหนักรู้และการยอมรับความเป็นหนึ่งเดียวของคุณ ว่าคุณคือจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่แยกเป็นรายบุคคล เริ่มฟังเสียงสงบแผ่วเบาภายใน แทนที่จะตั้งคำถามและแสวงหาจากภายนอก อย่างต่อเนื่อง มัคคุเทศก์ของคุณพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณ แต่การแสวงหาความจริงเห็นจากพวกเขา ในทุกสถานการณ์ แทนที่จะทำงานทางจิตวิญญาณของคุณเองจริงๆ ความเป็นรูปแบบหนึ่งของการมองออกไปนอกตัวคุณ คุณทำงานเสร็จแล้วและพร้อมที่จะไว้วางใจ พักผ่อนและพึ่งพาความเป็นจริงของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง ตัวตนที่สูงส่งของคุณ คุณที่ไม่เคยทิ้งความเป็นหนึ่งเดียว และรวบรวมความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความกลมกลืน ความอุดมสมบูรณ์ การปกป้อง ความคิดสร้างสรรค์ สันติภาพ สุขภาพ เนื่องจากพระเจ้าทรงเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว ไม่มีสิ่งใดในอาณาจักรทางกายภาพที่มีพลังในตัวมันเอง คำพูดหรือการกระทำที่พูดออกไปนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเอง แขนด้วยตัวนั้นเองไม่สามารถชกหรือเลี้ยงสัตว์ได้ในทันที ทุกสิ่งทุกอย่างถูกควบคุมโดยจิตสำนึก เพราะสติคือสิ่งเดียวที่เป็นอยู่ เราไม่ได้บอกให้คุณทิ้งยา หยุดยา หยุดกิน หรือพยายามดำเนินชีวิต ตามความจริงก่อนที่คุณจะบรรลุ ภาวะจิตสำนึกนั้น เพราะการทำเช่นนั้น จะไม่มีอะไรมากไปกว่ากิจกรรมอัตตา เรากำลังบอกว่าพวกคุณหลายคนพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มากกว่า พร้อมที่จะเริ่มฝึกฝน และดำเนินชีวิตจากระดับความจริงที่คุณแสวงหา และได้รับมา ขณะเดียวกันก็แยกตัวออกจากเครื่องมือที่คุณให้อำนาจแก่ศาสนา ประเพณี พิธีกรรม และความเชื่อทางสังคม ความเป็นหนึ่งเดียวในการดำรงชีวิต ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อต้าน หรือปฏิเสธรูปลักษณ์ภายนอก แต่กลับเป็นเช่นนั้น ใช่ ฉันเห็นคุณ รู้สึกถึงคุณ ยอมรับคุณ และชอบหรือไม่ชอบคุณ แต่ฉันรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นจึงสามารถแสดงออกมาได้เพียง แต่ผลักไส การปรากฏตัวของ ความเป็นคู่ การแยกจากกัน และอำนาจสองประการเท่านั้น ที่ไม่มีอะไรมากไปกว่าการสำแดงออก ของความเชื่อส่วนรวมและส่วนตัวในการแยกจากกัน จากนั้นไป ทำสิ่งที่ต้องทำ คุณได้ทำงานและในที่สุดความจริง ก็จะกลายเป็นสภาวะจิตสำนึกของคุณ เริ่มต้นอย่างจริงจัง ใช่ เชื่ออย่างจริงจัง ลงมือทำและดำเนินชีวิตจากระดับและรับรู้สูงสุดของคุณ เพราะจะชอบหรือไม่ก็ตาม คุณเป็นและเคยเป็นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์เป็นรายบุคคล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ ครอบครัวแห่งแสงสว่าง